สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่าน FC ทุกๆ ช่องนะครับ วันนี้
สวัสดีครับ
ทิศพันธ์นะครับ แล้วก็สวัสดีท่าน ผอ. ด้วยครับ ผอ. สมเจต จอแก้ว แล้วก็สวัสดีช่างยุทธนะครับ วันนี้เรามาตามโครงการครับท่าน ผอ. ครับ ได้เอาแผ่นเงินแผ่นทองมาให้ช่างยุทธบรรจุไว้ที่หลวงปู่สรวง หลวงปู่เจียม หลวงปู่ธรรมรังสีอ่ะ
ครับ
ครับ อันนี้คือรายชื่อนะครับที่
คนสร้าง
คนช่วยร่วมสร้างช่วยร่วมบุญนะครับ ผมก็จะเขียนรายชื่อมาให้เพื่อใส่
บรร
จุ
บรรจุ
ครับ
องค์หลวงปู่เนาะ
องค์หลวงปู่เนาะ ทีนี้ครับ ผอ. เราจะมี นอกจากสร้างหลวงปู่แล้วจะมีโครงการที่ว่าอยากให้ FC ช่วยเยอะ งานนี้เป็นงานใหญ่ครับ ผอ.
ครับ เป็นงานใหญ่ครับ
ครับ เป็นงานที่
ก็ถือว่าเป็นงานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมสองแผ่นดิน ระหว่างถิ่นศรีสะเกษ สุรินทร์ ถิ่นอีสานใต้นะครับ ที่มีชายแดนติดประเทศกัมพูชา แล้วก็พระเกจิทั้งสามพระองค์ โดยมีหลวงปู่สรวงอยู่ที่วัดไพรพัฒนา สังขารของท่านยังอยู่ที่วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ส่วนหลวงปู่เจียมก็อยู่ที่วัดอินทราสุการาม บ้านหนองยาว ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ สังขารของท่านก็ยังอยู่ที่วัดอินทราสุการาม ส่วนหลวงปู่ธรรมรังสี ก็อยู่ที่วัดเขาพนมดิน อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ทั้งสามพระองค์นั้นล้วนแล้วแต่ท่านเกิด สัญชาติของท่านเป็นชาวกัมพูชา แต่มาสร้างบารมีที่ประเทศไทย แล้วก็บารมีของท่านก็เป็นที่เลื่องลือทั่วประเทศไทย เป็นที่เคารพสักการะทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชา เราจึงได้มีโครงการสร้างพระเกจิสามพระองค์ ไปมอบให้แก่วัดบ้านดองรุน ตำบลบันเตียเนียง อำเภอมงคลบุรี จังหวัดบันเตียเมียนเจย ซึ่งเป็นบ้านเกิดของหลวงปู่เจียม ซึ่งท่านวรพันธ์ แล้วก็คณะศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่สรวง ท่านได้มีความคิดนะครับ ผมก็เลยสานต่อโดยให้ช่างยุทธนะครับ อันนี้คือที่มาครับ
แล้วก็อยากบอกบุญทุกท่าน FC นะครับ ทั่วประเทศนะครับ คืออยากให้ร่วมสร้างด้วยกันนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีสร้างทั้งสามองค์เนาะ
ครับ
ก็เลยอยากให้ร่วมสร้างด้วยกัน หมายถึงเขียนชื่อใส่แผ่นทอง คนหนึ่งจะเขียนได้3แผ่นนะครับ
ครับก็คือแผ่นของหลวงปู่บรรจุที่หลวงปู่สวง
ครับ
แผ่นที่สองก็ชุดที่สองก็คือบรรจุที่หลวงปู่เจียมครับชุดที่สามบรรจุที่หลวงปู่ธรรมรังสีครับ
อย่างนี้
เป็นชื่อสกุลหรือท่านประสงค์ที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ใคร ก็ให้ท่านเขียนลงในแผ่นทองเราจะ นำไปบรรจุทั้งสามพระองค์ครับ
ครับแล้วก็ให้ทุกท่าน โทรหาแอดมินที่ถ่ายทำอยู่ขณะนี้นะครับทุกช่องนะครับ ก็โทรหาได้เลยนะโทรแล้วแอดมินก็จะเขียนชื่อไว้ให้แล้วก็มาให้ช่างยุทธ นะครับบรรจุให้นะครับคนหนึ่งก็จะเขียน3แผ่นนะพอเนาะ
ครับผม
ไม่จำกัดนะครับปกติแล้วถ้าพอเดินบอกส่วนมากจะเขาจะให้ทีละ500 1,000เนาะ
ครับผม
แต่อันนี้ FC ไม่จำกัดนะครับใครก็ได้แล้วจะทำบุญ
ไม่จำกัดฮะ ตามแต่กำลังศรัทธาครับ
มาศรัทธา
เรามาร่วมบุญในการสร้างซึ่งเป็นโครงการครั้งแรกนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมสองแผ่นดินไทยกัมพูชานะครับ ซึ่งยังไม่มีใครที่ดำเนินกิจกรรมอย่างนี้นะครับนอกจากทีมงานของพวกเรา นะครับ
ครับแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่ สมมติว่าได้ จะมีโครงการที่จะ ซื้อ เป็นโรงทานรองเท้าให้เด็กนักเรียนบ้านดงรุนนะพอเนาะ
ครับ
ครับผม
ผมได้ ไปสัมผัสนะครับกับ วิถีความเป็นอยู่ของชุมชนบ้านดงรุน เราก็มีโอกาสได้ไปที่โรงเรียนบ้านดงรุนนะครับเราพบว่าเด็กนักเรียนนะครับขาดแคลนรองเท้านะครับทุกคนไม่มีรองเท้าสวมใส่เลยนะครับเราก็เลยมีแนวความคิดกับท่านวรพันธ์ว่า โครงการที่2ก็คือโครงการ มอบรองเท้านะครับเป็นโรงทานรองเท้า ผ้าใบให้แก่เด็กนักเรียนจำนวน 251 คนนะครับตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นป.6 ครับ
ครับนี่คือโครงการที่ มอบหลวงปู่3องค์แล้วก็จะมีให้รองเท้าแก่เด็กนักเรียนคือ
ครับ
เรียกให้ชีวิต
ครับ
นักเรียนที่ดีขึ้นนะครับ
ครับ
เป็นโรงทานครั้งแรกเนาะ
ครับเป็นโรงทานครั้งแรกนะครับทุก
ที่
คนส่วนใหญ่คิดถึงแต่โรงทานเพื่อการรับประทาน
ครับ
จะเป็นอาหารเป็นถ้วยจานเป็นอะไรต่างๆแต่ในครั้งนี้นะครับเราพบว่า ทั้งชุมชนนะครับมีอยู่ประมาณ200 กว่าหลังคาเรือนเด็กนักเรียนก็251 คนนะครับ ขาดแคลนรองเท้าฉะนั้นเหมือนกับว่าเราให้ชีวิตแก่เด็กนักเรียน1คนก็คือ1ครอบครัวนะครับทั้งชุมชนก็เป็นที่ เป็นความประสงค์ของเด็กนักเรียนที่นั่นจริงๆครับ
ครับนี่ก็อยากฝาก FC ถ้าใคร ไม่จำกัดนะครับแล้วแต่ใครมีจิตศรัทธาก็ บางทีเห็นแต่แจกทานกาละมังก็ไม่เห็นมีแล้วเนาะ
ครับผม
กาละมังครุมีอยู่นะครับตามโรงทานแต่นี่ให้ รองเท้าไปไหนต้องเดินใช้รองเท้าเดินไปนะพอ
ครับ
ให้เขาเรียกให้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เดินไปได้ไกลนะครับ อันนี้คือ ได้บุญเยอะนะครับในครั้งนี้นะครับ
ครับอันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดที่เราได้ไปสัมผัสแล้วเป็นข้อมูลนะครับ ข้อมูลเขาเขียนมาเป็นภาษากัมพูชานะครับเป็นข้อมูล
เบื้องต้น
เบื้องต้นของเด็กนักเรียนว่า รองเท้าแต่ละคู่นั้นมีเบอร์อะไรจำนวนคนกี่คนนะครับ ตั้งแต่เบอร์ ขนาดเล็กนะครับเด็กอนุบาลเบอร์20ไปจนถึงเบอร์40 46นะครับอันนี้จำนวนเด็กนักเรียนทั้งสิ้น251 คนที่เป็นภาษากัมพูชาครับอันนี้ก็เราไป หาข้อมูลมาแล้วนะครับว่าเป็นความประสงค์ของเด็กจริงๆนะครับ ในการ แผนงานโครงการในการเดินทางไปถวายนะครับ เราตอนนี้ช่างยุทธก็น่าจะแล้วเสร็จประมาณวันที่
ก็20แล้วเรียบร้อยดี
ครับวันที่20 เดือนมีนาคมทั้ง3พระองค์อันนี้ก็จะแล้วเสร็จนะครับ แล้วหลังจากนั้นวันที่6 เดือนเมษายน เราก็จะ นำรูปหลวงปู่พร้อมด้วย พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับ แห่ไปถวายที่บ้านวัดบ้านดงรุนนะครับ ซึ่ง อยู่ใน จังหวัดบันเตียเมนเจนะครับเราจะแห่ไปถวายในวันที่ 6 แล้วก็พักหลับนอนที่นั่นนะครับอยู่ที่ในตัวจังหวัดบันเตียเมนเจ1 คืน รุ่งขึ้นเช้าเราก็เดินทางไปที่เสียมเรียบนะครับเพื่อที่จะไปเที่ยวต่อยัง ชมนครวัดนครธม ซึ่งเป็น โบราณสถานหรือเป็นปราสาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกครับ อันนี้คือโครงการเราจะเดินทางไปในวันที่ 6 วันที่ 7 เดือน
เมษายน
เมษายนนะครับ นั้น ท่านประสงค์ที่จะเดินทางไปร่วมก็แจ้งความประสงค์ มายังพวกเราเลยนะครับเราจะเดินทางไปตั้งแต่6
เบอร์โทร
โมงเช้า นะครับ6 โมงเช้าแล้วก็ไปถึงนั่นก็ประมาณเที่ยงนะครับไปถึงวัดบ้านดงรุนเราก็ประกอบพิธีแห่หลวงปู่นะครับเข้าสู่วัดทำการถวายแล้วก็ประกอบพิธีบวงสรวงทุกอย่างตามขนบธรรมเนียมประเพณีของกัมพูชาดังนั้นชาวบ้านดงรุนก็จะมา ต้อนรับแล้วก็มาประกอบพิธีร่วมกันถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
ครับโทรมาได้ตามเบอร์โทรนี้นะ
แล้วก็จะ ครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะ ไปร่วม งานครั้งนี้ด้วยนะครับฉะนั้นทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาก็จะไปร่วมบุญในวันที่ 6 เดือนเมษายน และก็วันที่ 7 เราก็ท่องเที่ยวที่ เสียมเรียบนะครับนครวัดนครธมครับอันนี้ก็นำเรียนท่าน
ครับกำหนดการแบบคร่าวๆก่อนนะครับ
ครับ
ติดต่อได้
อันนี้คือ
เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ
หลายคนหลายท่านเอ๊ะถ้าอยู่กรุงเทพจะไปด้วยได้ยังไงก็
ของ แอดมินแต่ละช่องนะครับ
มาพักที่สังขะได้ครับตามรีสอร์ทโรงแรมได้นะครับแล้วตื่นเช้าก็ไปพร้อมกันแต่ต้องประสานงานกับ
ครับ
ทั้งผอ.ด้วยแล้วก็ทางทิศพันธ์และก็ทีมงานนะครับผอ.แล้วเพื่อจะได้ไปบางคนอยากไปนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่า โครงการนี้จัดได้ แค่45คนไม่พอที่กำหนดไว้
ในส่วนที่เกินนั้นก็ได้นะครับ ขอให้แต่ว่าเรามีความประสงค์นะครับก็คือ แต่ว่า เราจำกัดขั้นต่ำนะครับอยู่ที่45คนเพราะว่า1รถบัสนะครับ
ครับ ได้เตรียมไว้แล้ว
แต่ถ้าหากว่าเกินนั้นขึ้นมาเราก็จะจัดรถไปอีกนะครับ
เพิ่มอีกอ๋อได้
เพิ่มอีกนะครับไม่มีปัญหานะครับยิ่งมากยิ่งดีนะครับแต่ทุกคนไป